สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นนะครับสถานการณ์ทั่วโลกนะดูเหมือนนะมันจะมีสัญญาณนะที่ขยับนะจากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกที่มีตัวโควิด -19 นะเป็นตัว trigger จุดชนวนขึ้นมา ขณะนี้ดูเหมือนนะครับนะจะเกิดความไม่สงบเรียบร้อยนะทางการเมืองสังคมนะเริ่มแผ่ขยายออกมาทั่วโลก ผมได้ทำคลิปหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องของการใช้กำลังนะปราบปรามประชาชนนะในแถบละตินอเมริกานะครับซึ่งมีความรุนแรงฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า องค์การนะครับอย่างองค์การ สิทธิมนุษยชนสากลนะครับหรือว่า นิรโทษกรรมสากลเนี่ยนะครับนะได้จับตาดูนะแล้วออกมาพูดถึงนะความรุนแรง ซึ่งสิ่งนี้ผมก็มองว่านะครับมันเริ่มนะคล้ายๆกับเป็นสัญญาณนะที่ผมจับได้นะครับว่า ปัญหาวิกฤตนะไอตัวโควิด -19 นะครับซึ่งมันกำลังจุดชนวนให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะกำลัง นะจะเข้าสู่ระยะถัดไปก็คือระยะความไม่สงบเรียบร้อยทางการเมืองสังคมนะครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูตอนสมัยนะเหตุการณ์ Great Depression ในปี 1929 นะเราก็เริ่มมองเห็นเค้าโครงนะว่าจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์นะครับ แต่นี้ผมจะมาชวนคุยกันว่าหาก elite นะหรือชนชั้นนำนะครับจับกระแสนะหรือประเมินความไม่พึงพอใจของประชาชนผิดพลาด นั่นคือจุดเริ่มนะครับของการล้มเหลวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะเราจะบอกว่า เราต้องเข้าใจก่อนนะทำไมผมถึงเกริ่นนะพูดนำเกี่ยวกับเรื่องของระบบ การปกครองนะแบบพีระมิด ที่มีชนชั้น elite ชนชั้นนำชนชั้นกลางชนชั้นล่าง ทำไมผมถึงเท้าความไม่เห็นว่านะจากเดิมเนี่ยนะมนุษย์ไม่ได้แตกต่างกันหรอกครับนะในสมมุติ แต่ว่าเมื่อสมมุตินะเลือกผู้นำขึ้นมานะครับสมมุติให้อำนาจนะครับนะที่ประชาชนคนธรรมดามีอยู่ ให้ชนชั้นนำ elite ผู้นำนั้นไปใช้ในการออก rule and law คือออก ระเบียบและกฎหมายเพื่อปกครองสังคมให้สงบเรียบร้อยเนี่ย นะแต่วันหนึ่งนะผ่านไปอาจจะสักระยะเวลาหนึ่งนะไม่ทราบนานเท่าไหร่ ประชาชนเริ่มนะที่จะขอเรียกคืนอำนาจชั่วคราวที่ให้ยืมไปกลับมา แน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับว่าประชาชนส่วนใหญ่หรือเปล่านะที่เรียก คืนอำนาจนั้น หรือเป็นเพียงแค่ประชาชนส่วนน้อย ถ้าประชาชนส่วนน้อยนะครับเรียกคืนอำนาจก็ไม่ค่อยมีผลหรอกครับนะเพราะรัฐบาลนะผู้นำ elite เนี่ยยังมีความแข็งแกร่งนะครับหรือว่ามีประชาชนชั้นกลางและล่างส่วนใหญ่หนุนอยู่ในฐานของพีระมิด มันพีระมิดก็ยังไม่สั่นคลอนนะครับนะก็ยังไม่ถล่มลงมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับนะเสียงเรียกร้องนะครับของประชาชนส่วนใหญ่ชั้นกลางและล่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งในคลิปหนึ่งนะครับผมได้แบ่งนะครับไอ้รูปพีระมิดออกเป็น4ส่วน25ทุก 25% นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด 25% แรกเนี่ยออกมาเรียกร้องต่างๆนะทางสิทธิเสรีภาพนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยชนชั้นนำ elite ผู้นำ นะยังไม่กระทบเท่าไหร่ แค่รู้สึกว่าไหวๆแต่ยังไม่กระทบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่า มาอีก 25% รวมกันก็คือ ชนชั้นกลางและล่างนะครับนะคนส่วนใหญ่ 50% นะเริ่มออกมาเคลื่อนไหวแสดงสิทธิเสรีภาพเรียกร้องขอคืนอำนาจนะครับจาก elite ชนชั้นนำเนี่ย เริ่มมีอาการมันนะครับนะมันเริ่มเหมือนแผ่นดินไหวละนะไม่ใช่แค่ไหวๆละคราวนี้มันแผ่นดินไหวเขย่าละ และถ้าเกิดว่ามีผู้คนประชาชนชั้นกลางและล่างซึ่งเป็นฐานของพีระมิดนะครับมากกว่า 50% ออกมาเรียกร้อง นะครับแน่นอนออกมาเรียกร้องแบบนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขา เริ่มที่จะหมด ศรัทธา ความเชื่อถือของผู้นำ มันถ้าจะเกิดถึงเวลาแบบนั้นเนี่ยผู้นำจะออก กฎหมาย นะกฎระเบียบต่างๆใช้ตำรวจปราบจลาจล นะใช้ทหารเข้าไปควบคุมเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะครับ นะก็จะเกิดการปะทะกัน อย่างที่เป็นข่าวนะในแถบละตินอเมริกานะก็จะเกิดการปะทะกันเกิดการเสียชีวิตบาดเจ็บล้มตาย แล้วมันก็ไม่จบมันก็จะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้น นะครับจนสุดท้ายนะครับนะ ผู้นำ elite นะจะออกกฎหมายกฎระเบียบอะไรออกมาก็แล้วแต่ประชาชนก็ไม่ฟังนะครับเพราะว่าถ้าประชาชนเสียงส่วนใหญ่มากกว่า 50% นะออกมาเคลื่อนไหวนะภายใต้นะกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะที่ออกมาป้องปรามหรือแม้แต่การใช้กองกำลังนะรักษาความสงบเรียบร้อยออกมาควบคุมเอาทหารออกมาเนี่ยนะครับที่เราเห็นในละตินอเมริกา มันก็ไม่จบนะครับนะมันก็ยังบานปลายต่อไป นี่แหละครับวันหนึ่งนะครับนะเรานึกภาพนะครับ ในรูปทรงพีระมิดเนี่ยชนชั้นกลางและล่างเนี่ยมากกว่านะชนชั้นนำเยอะเลย เพราะฉะนั้นชนชั้นนำเนี่ยจะสามารถปกครองสังคมให้สงบสุขได้เนี่ยนะก็ต้องใช้ rules and law คือกฎหมายและกฎระเบียบ แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับคนส่วนใหญ่ในสังคมมากกว่า 50% ก็คือชนชั้นกลางและล่างเนี่ยนะครับไม่เคารพ ไม่เชื่อถือหมดศรัทธาในผู้นำเนี่ยมันผู้นำจะใช้กฎหมายกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่นะออกคำสั่งอะไรมาก็แล้วแต่ ประชาชนก็ไม่เชื่อฟัง แล้วก็ต่อต้านออกมาต่อสู้ นะจะใช้ตำรวจปราบจลาจลจะใช้กองทัพออกมาก็เกิดการต่อสู้กันนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับเรื่องนี้ย้อนดูในประวัติศาสตร์ได้ นะนับย้อนไปหลายศตวรรษที่แล้ว เอาใกล้เข้ามาก็ปฏิวัติฝรั่งเศส ปฏิวัติรัสเซียปฏิวัติจีนเนี่ยนะครับ ก็เป็นลักษณะที่ว่านะการบริหารนะครับของ รูปทรงพีระมิดเนี่ยนะ elites ชนชั้นนำเนี่ยนะครับนะไม่สามารถสานอำนาจนะมาถึงชนชั้นกลางและล่าง ไม่สามารถทำให้ชนชั้นกลางและล่างมีความศรัทธามีความเชื่อถือในการใช้กฎหมายกฎระเบียบอีกต่อไป เราจึงมองเห็นนะครับในประชาชนส่วนใหญ่นะครับใน3ประเทศที่ผมพูดไปแล้วในอดีตนะครับนี่พูดถึงเมื่อ 2-3 ศตวรรษที่แล้ว นะครับอย่างเช่นในฝรั่งเศสนะครับและศตวรรษที่แล้วนะครับในรัสเซียในจีน นะผู้คนก็ไม่เชื่อฟังนะครับนะอำนาจต่างๆอย่างรัฐบาลกลางอะไรจะออกมา ป้องปรามนะจะส่งกองกำลังมาปราบปรามก็ไม่เชื่อฟัง นะ เราก็จะเห็นว่าเกิดสงครามกลางเมืองในฝรั่งเศสนะครับในรัสเซียในจีนและสุดท้ายพีระมิดก็ถล่มลงมานะ งั้นผมถึงบอกว่า elites นะครับนะชนชั้นนำเนี่ยต้องจับกระแสหรือประเมินความไม่พึงพอใจของประชาชน นะครับก็คือคนส่วนใหญ่นะของประเทศนะครับคือชนชั้นกลางและล่าง ต้องจับกระแสให้ดีนะครับถึงความไม่พึงพอใจเพราะมันถ้ามันผิดพลาดขึ้นมานั่นคือจุดเริ่มนะครับของการล้มเหลว ซึ่งขณะนี้เราเริ่มมองเห็นสัญญาณเหล่านี้นะมันแผ่กระจายไปทั่วโลกมันเริ่มต้นมาจากวิกฤต นะครับไอตัวโควิด -19 นะ ซึ่งมันจุดชนวนนะให้เห็นว่าปัญหาเชิงโครงสร้างความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียม ความไม่ยุติธรรมในสังคมเนี่ย นะมันเห็นชัดขึ้นนั่นเอง นะครับอย่างความรุนแรงในละตินอเมริกานะครับนะที่ผมได้ทำคลิปหนึ่งนะซึ่งมาจากสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยอธิบายให้ฟัง นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับนะจาก องค์การนิรโทษกรรมสากลนะครับนะองค์การ สิทธิมนุษยชนนะครับก็ได้กล่าวถึง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันกำลังพูดถึงว่านะครับระบบพีระมิดเนี่ยนะปกติเป็นอย่างไร เวลามันมีอาการสั่นไหวสั่นคลอนเป็นยังไง แล้วมันจะล้มเหลวเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าจับสัญญาณ elite นะครับชนชั้นนำเนี่ยจับสัญญาณ นะของประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งคือชนชั้นกลางและล่างไม่ดี นะครับมันมีโอกาสนะครับซ้ำรอยประวัติศาสตร์นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ความรู้ให้การศึกษาถึงเรื่องของการบริหารจัดการทรงพีระมิดนี้ว่ามันคืออำนาจสมมุติ ที่ประชาชนให้ยืมชั่วคราว แล้ววันหนึ่งประชาชนก็ขอคืนนะเพราะเป็นอำนาจมันเป็นสิ่งสมมุติที่เราสร้างขึ้นมาในโลก มันก็อย่าไปยึดติดกับอำนาจนี้ นะเพราะฉะนั้นอำนาจนี้มันเป็นอำนาจชั่วคราว นะครับนะบางทีผู้นำก็สงสัยนะว่าทำไมประชาชนถึงมาขับไล่ นะไปทำผิดพลาดอะไรจริงๆถ้าเรามองง่ายๆนะ ตอนที่เราขึ้นมานะเขาก็ให้อำนาจเราขึ้นมา ถึงเวลาเขาไม่เอาเราเขาก็ขออำนาจกลับนะง่ายๆแค่นั้นเอง นะก็แปลว่ามันอยู่ที่ความพึงพอใจของประชาชนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ในระบบพีระมิดคือชนชั้นกลางและล่างนะครับที่หนุนพีระมิดนี้อยู่นั่นเอง ที่ยอมให้อำนาจชั่วคราวของตัวเองไปสู่ elite ชนชั้นนำผู้นำในการไปใช้ rules and law ในการปกครอง รัฐปกครองประเทศนั่นเอง ซึ่งวันหนึ่งชนส่วนใหญ่ชนชั้นกลางและล่างอาจจะไม่พึงพอใจ ใน elite ในชนชั้นนำในผู้นำของตนเองนะครับและขออำนาจที่ให้ยืมชั่วคราวนั้นกลับคืน มันถามว่า มันเป็นความผิดของใคร มันก็คือขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ ของคนส่วนใหญ่ของประเทศความพึงพอใจของชนชั้นกลางและล่างซึ่งหนุนพีระมิดนี้อยู่นั่นเอง คือการหนุนอำนาจของพีระมิดนี้อยู่นั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะให้มองเห็นว่านะ สัญญาณขนาดนี้ นะปลายปี 63 ข้ามถึงปี 64 ผมเริ่มมองเห็นสัญญาณความวุ่นวายทางสังคมการเมืองที่จะเกิดขึ้นตลอดนับจากนี้ไป ตลอดปี 64 นะครับ เกิดขึ้นทั่วโลกแหละครับนะเพราะว่ามันมาถึงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจละ เมื่อมันมาถึงปัญหาเศรษฐกิจมันก็โยงไปถึงเรื่องของการเมืองสังคมไปโดยปริยายโยงไปถึงเรื่องของอำนาจ และความเท่าเทียมและช่องว่างในทางการเมืองสังคมสัมพันธ์กัน การเมืองสังคมเศรษฐกิจสัมพันธ์กันแยกจากกันไม่ได้ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้พินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ